วันนี้ครู โสพิศ จะมาพาเพื่อนๆทำแยมไว้ทานนะคะ จากมะม่วงพิมเสนหรือสมเสน เราจะรอให้มะม่วงสุกเหลืองดีนะคะ แต่ไม่งอมนะคะ อันนี้เป็นของที่เราเตรียมไว้
เพื่อนๆคะ มะม่วงที่เราเตรียมเพื่อที่จะทำแยม เหลืองได้ที่แล้วนะคะ แต่ไม่งอมนะคะ เราจะใช้ในระดับนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้มีรสเปรี้ยว เหลืออยู่ด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไร เพื่อนๆคะ ในเมื่อเราได้มะม่วงนะคะ เตรียมไว้ตามที่ต้องการแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาปอกนะคะ การปอกมะม่วงของเราเนี่ย เราจำเป็นที่จะปอกล้างในน้ำเกลือนะคะ ใช้เกลือประมาณช้อนกว่าๆนะคะ ช้อนโต๊ะกว่าๆนะคะ เราก็ละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะปอกนะคะ เอาไปล้างค่ะ การที่จำเป็นที่ต้องล้างน้ำเกลือนะคะ เนื้อแยมของเราออกมาในสีสวยไม่ดำได้เนื้อแบบนี้ก็ลงล้างเลยนะคะ ลงแช่ไป ปอกจนเสร็จ หั่นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปั่นเลยค่ะนะคะ ใส่เครื่องปั่นเพื่อที่จะได้ย่นระยะเวลานะคะ เรามาดูส่วนผสมก่อนที่เราจะนำไปต้มนะคะ ก็จะมีเนื้อมะม่วงนะคะ ปั่นแล้วประมาณ 1 กิโลกรัมนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ 200 กรัม แล้วก็เพคตินนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือประมาณ 1 ช้อนชาพอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการนะคะ เพคตินเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างนะคะ เวลาเราใส่เนี่ยมันจะจับก้อน ฉะนั้นแล้วนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ เราจะนำเพคตินเนี่ยไปผสมกับน้ำตาลนะคะ ไปผสมน้ำตาลเพื่อที่เวลาเราโรยไปในเนื้อนะคะ เวลาเราต้มเนี่ยมันจะได้ทั่วถึงนะคะ ไม่จับก้อนนะคะ เราคลุกแบบนี้เลยค่ะ เราคลุกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะง่ายก็คือเราจะนำไปผสมกับน้ำตาลเลยนะคะ แล้วเวลาเราโรยลงเนี่ย เราจะค่อยๆโรยให้ทั่วๆนะคะ โรยทั่วๆเพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะจับก้อนเร็วมาก นะคะอันนี้เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะว่า วิธีการใช้เพคตินเนี่ยค่ะ สังเกตนะคะ ว่าเราพอเราผสมลงเนี่ยเพคตินจะไปอยู่ก้นเลยค่ะเพราะตัวเพคตินเนี่ยมันจะหนัก หนักกว่าน้ำตาลนะคะ การทำแยมเนี่ยนะคะเราจะไม่ ให้ แห้งเหมือนกับที่เรากวนตากนะคะ จะให้ยังเหลือน้ำอยู่นะคะ แต่ให้หนืด นะคะให้หนืด อันนี้ก็ใกล้เติมน้ำตาลได้แล้วค่ะ นะคะ เวลาเติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้เรา ผสมเปกตินไว้แล้วนะคะ เราก็ค่อยโรยค่ะ โรยไปกวนไปนะคะ โรยไปกวนไปแบบนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้ตัว ของแยมเนี่ยเป็นก้อนนะคะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราต้องเอาตัวเปกตินไปบูมน้ำก่อนนะคะ คือไปแช่น้ำไปบูมก่อนให้มันใหญ่ก่อนนะคะ ให้เนื้อของ เพคตินใหญ่ก่อนหรือ อิ่มน้ำก่อนนะคะ หลังจากเราใส่น้ำตาลและเพคตินก็คนต่ออีกนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ตัวเพคตินผสานอย่างดี เพื่อนๆคะ แยมมะม่วงพิมเสนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทาน สีสันสวยงาม น่าทานมากค่ะ เมื่อเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อเพื่อนๆจะได้พบในคลิปใหม่ต่อไป ที่จะนำเสนออีก สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ